อ๋อ ตรงนี้เริ่มจำได้แล้วเพราะว่าเคยมา เคยมาตรงเนี้ย โอเค ไปต่อ โอ้โอ้โอ้ไม่เลี้ยวผิดที่ ขนาดจำได้นะ แต่เลี้ยวผิดที่
ทดสอบกำลังกาย ทดสอบกำลังกาย <laughs> มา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 ด้วยกัน กินน้ำก่อน เจ็ด ใจหมดเลย วิ่งงู วิ่งงู งูหล่นลงมา งูหล่นลงมา เย็ด นั่น มันไปนู่นแล้ว มันไปนู่นแล้ว
<laughs> ยิ้มหน่อยที่ยิ้มหน่อย อารมณ์ไม่ดีนู้นอีกตัวหนึ่งตัวนู้นพร้อมผอม
มานะครับท่านผู้ชมมาที่นี่เงียบสงบมากเลยนะครับวันธรรมดาวันธรรมดานี้คือไม่ต้องมาแย่งที่จอดรถบ่าวแจ็คถึงมาวันธรรมดาเนี่ยเหมาะขนาดนะครับท่านผู้ชม
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
สวัสดีครับ ไบเกอร์ตะลอนไปทั่วยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบเกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว อำเภอสัตหีบนะครับ ไปที่ เขาแหลมปู่เจ้านะครับ พาไปดูบรรยากาศข้างบนเขากันเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ก็เวลา สิบโมงสามนาทีนะครับ สิบโมงเช้านะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คก็จะขับรถตรงไปนะครับถ้าหากเราเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปทาง จังหวัดระยองนะครับ อันนี้บ่าวแจ็คจะขับรถตรงไปที่เส้นทางที่ไปวัดหลวงพ่ออีนะครับ จะขับตรงไปอันนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไปไอ ไปไอระยองถ้าเลี้ยวขวานี่ก็ไปค่ายทหารอ่าใบอะไรหนามเตยใช่ไหมหาดหาดเตยงามอะไรเนี้ย มัวแต่พูดมากนะเกือบฝ่าไฟแดงแล้วนะ เนี่ยครับเลี้ยวตรงนี้เลยนะครับ ขับเข้าไป เมืองเทศบาลเมืองสัตหีบ นี่เราไปฐานทัพ เรือสัตหีบนะครับ ข้างหน้านี่ก็ ชายหาด ทะเลไม่ใช่ว่าชายหาดแล้วมันเป็นทะเลเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวา เส้นทางทางนี้บ่าวเจ้ยังไม่เคยไปนะครับเลี้ยวขวาตรงเนี้ยปกติจะไปตรงนู่นก่อนจะถึงตรงเนี้ยครับ ขอบคุณครับ ฐานทัพเรือสัตหีบหลับขับเข้ามาเลยนะครับ นี่โอ้โหวิวสวยงาม <laughs> ไม่ได้มาตรงนี้ไม่เคยมาด้วยซ้ำแถวแถวเนี่ยส่วนมากจะไปตรงข้างหลังนู่นนะ แถวหาดดงตาลอะไรเงี้ย เอออยากขับช้าๆเก็บบรรยากาศตรงนี้โอ้โหเหมาะ <laughs> มันไม่ได้เป็นชายหาดมันเป็นแบบหินก้อนหินเล็กๆอ่ะ ตรงนี้ก็คืออเมซอน อ๋ออเมซอนตรงนี้สวยงามอยากจะถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะ เออเข้าตรงนี้แหละเข้าผิดรู เนี่ย เดี๋ยวถ่ายตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวดับรูปแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห ไม่เคยมาจับภาพตรงนี้ไม่เคยจับมุมตรงนี้ไม่เคยมา ถ่ายรูปแถวนี้เลยนะครับครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ โอ้โห เหมาะแต่แต่ มันเป็นก้อนก้อนหินนะน่ะ โขดหินโอ้ยนั่นมาน้ำอ๋อนี่แหลมหาดมาน้ำเปล่าแหลมมาน้ำเปล่าวะ เออสวย เขาอะยิ่งมีเสน่ห์ด้วยความมีเสน่ห์ของภูเขาอะสวยงามมากเลยบวกน้ำทะเลแล้วก็บวกเรือเนาะแล้วก็บวกอ่านั่นแหละทุกบวกนั่นแหละ สวย เออเหมาะ <laughs> ปาไปต่อ เออ ได้ที่ละ ว้าว โอ้ตรงนี้เหมาะเหมาะ <laughs> เหมาะแอมแล้ว เดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้แอมกำเนอะ อันนี้เขตทหารนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราไม่แค่ถ่ายรูปเฉยๆเราไม่ได้ ไม่ได้เอ่อเป็นสายสืบอะไรเนาะ เพราะเราชอบความงามความสวยความงาม เนี่ยเหมาะแต๊ะ เขาน่าจะให้เรามากางเต็นท์ได้นะตรงนี้สนามโคตรสวยเลยอะ บรรยากาศก็โคตรดีเลยอะ กะยิลาเจกะยิลาเถน โอ้ยร่มเย็นมากเลยอะอากาศนี่นะ อากาศนี่สุดๆเลยสุดยอดเลยอะ โอ้โอ้โอ้ไม่เลี้ยวผิดที่ ขนาดจำได้นะแต่เลี้ยวผิดที่ นี่เข้าตรงนี้ แต่เดี๋ยวมันจะมีลิงมีฝูงลิงอ่ะ นี่ ที่ส สถิตองค์บิดาทหารเรือกล้า นี่มาแล้วก็เห็นลิงเลยไหมว้ายลิงหนี ว้าย ว่าไง ว่าไง โอ้ โอ้โหหน้าผา อันนี้บ่าวแจ็คก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นบนภูเขาเลยนะครับขึ้นเขาอ่าจุดชมวิวนะครับ เนี่ยเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าขับตรงไปนี่ก็หาดเตยงามนะครับท่านผู้ชม เขตถนนอุดมศักดิ์ อือหือ เล่นโค้งไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันไม่ค่อยจะรับโค้งนะครับ มีโอกาสแฉลบได้ เดี๋ยวมันจะมีจุดพักจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งจุดก่อนที่จะถึงบนข้างบนนะ ตรงนี้นั้นก็สวยงามมากเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะอาจจะจอดตรงนั้นแล้วก็เดินขึ้นบันไดขึ้นไปอะครับ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ จอดตรงนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นบันไดตรงเนี้ยอยากจะจอดรถตรงเนี้ย ดีวันนี้มีบ่าวแจ็คอยู่คนเดียว เนี่ยครับ ชั้นทดสอบกำลังใจนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะไปทดสอบกำลังใจของบ่าวแจ็คตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปไหว้นะครับขึ้นเขาไหว้พระสักการะเสด็จเตี่ยนะครับชอบชอบบ่าวแจ็คชอบ
มาครับมาครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คอยากจะขึ้นบันไดนะครับเดินขึ้นไปนะครับด้วยกำลังแข้งกำลังขาของบ่าวแจ็คเองนะครับบันไดที่นี่นะครับ สองร้อยหกสิบห้าขั้นนะครับสองร้อยหกสิบห้าขั้นเดินเพื่อที่จะไปถึงจุด ชมวิวนะครับมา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 ด้วยกัน สองร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ สองร้อยอะไรนะ สองร้อยหกสิบห้าขั้นเออ สองร้อยหกสิบห้าขั้นมาทดสอบกำลังกายกันขึ้นไปไหว้พระสักการะเสด็จเตี่ยกันนะครับ สองร้อยหกสิบห้าขั้น จิบจิบ ดีนะที่ไม่มีแดด ก็บันไดมันก็ก้าว ไม่ได้สูงมาก ก้าวเป็น step step นิดๆหน่อยๆ เหนื่อยก็พัก เบิกบาน เบิกบานยามเที่ยง สบายสบาย สบาย <laughs> สบายของบ่าวแจ็ค ลุยเดียว เที่ยวคนเดียว ให้บ่าวแจ็คพากไปด้วยคุยไปด้วยอย่างเงี้ย เสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหาว่าบ่าวแจ็คแกล้ง แกล้งเหนื่อย ไม่ได้แกล้งเหนื่อยครับ เต็มเต็ม บ่าวแจ็คพกขนมปังไว้ในกระเป๋า พกน้ำ เผื่อหิว ริมทางมันน่าจะมีพวกต้นไม้ ของเปรี้ยวๆเนาะมะยม อ่าอะไรเปรี้ยวๆเนี่ย จะได้เด็ดกิน จริงๆ ถ้าจะให้ร้องเพลงตอนนี้ บ่มีเฮงฮ้อง อีกไม่ไกลก็จะถึงแล้วนะครับ โอ้ยหันขอนั่งก่อนเถอะ ขอนั่งก่อน ขอกินน้ำก่อน ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลย กินน้ำก่อน ขนมปังเดี๋ยวค่อยกิน ยังไม่หิวมาก อ่า เย็น น้ำแข็ง น้ำแข็งเต็มกระติก ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว บันไดหมดละบันไดอยู่ตรงนี้เอง ตอนนี้ก็เป็นที่ ที่ที่ slope ละเป็นหินเป็นปูนละ ปูนเรียบๆขึ้นไปละ ไม่ได้ชันแล้ว โอเคมาพิชิตแล้วนะครับสองร้อยหกสิบห้าขั้น โอ้ สองร้อยหกสิบห้าขั้น บ่าวแจ็คพิชิตแล้วนะครับ พิชิตได้แล้ว <laughs> ที่บางจุดบางมุมนะครับ ทางทหารเขาจะห้ามนะครับ ห้ามไม่ให้ถ่ายนะครับ เราก็อย่าถ่ายนะครับท่านผู้ชม เช่นตรงมุมเนี่ย มุมตรงนี้ห้ามถ่าย ก็คือเราไม่ต้องถ่าย เขาจะเขียนป้ายติดไว้เลยนะครับ ห้ามถ่ายภาพ ประมาณนั้นนะครับ
ครับตอนนี้บ่าวแจ็คก็มาถึงที่บนยอดเขาแล้วนะครับ จุดชมวิวนะครับ เขาแหลมปู่เจ้านะครับ สัตหีบนี่นะครับท่านผู้ชมศาลพลเรือน เอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระเจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นะครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ สาธุเออสาธุ เดี๋ยวก็มาจับภาพเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูด้วยเนาะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศมันฟ้ามันอึมครึมนะครับ ฟ้ามันอึมครึมก็เลยมองความสวยงามของนี้มันก็ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้ก็คือ ลูกระเบิดจำลองใช่ไหม
นี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ไหว้กรมหลวงชุมพร ถิ่นจาราชนาวีนะครับแหลมปู่เจ้า นี่ โห
แหลมปู่เจ้าโอ้โห มะ ชอบอะชอบเขาเนี่ยมุมเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ โอ้สวยอะตรงนั้นดูดิดูไอ้ตรงหน้าผามันตัดลงมานะถ้าเราไปยืนอยู่บนยอดเขาตรงนู้นนะคงจะฟินน่าดูเลยนะครับท่านผู้ชม อืม สวย
สวย ไอ้ตรงป้ายนู้นนะไอ้ตรงภูเขาตรงนู้นนะเขาเขียนคำว่า นาวีหรือว่านาวีหรือเปล่าวชิราลงกรณ์นะครับสีขาวๆเนาะ เออสวย นี่ อุปกรณ์หัวครอบ ประดาน้ำลึกรุ่น เอ็ม เค ห้า แล้วก็ไอ้ตรงสีแดงๆตัวนี้ก็คือเขามาจุดประทัดกันนะครับ คือมาจุดอ่ามาบนมาอธิษฐานขอพรอะไรเนี่ย ก็มาแก้บนแก้อะไรกันตรงนี้ละมั้งครับ ใช่แล้วครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหม เออ เอ๊ะปกติจะเห็นลิงแถวนี้เยอะนะ ตอนนี้ลิงมันคงไปเที่ยวต่างจังหวัดมั้ง <laughs> คงไปเที่ยวแหละ ถุย แมงอะไรบินเข้าปาก ดีนะที่คายทัน ถ้าคายไม่ทันนะสงสัยมันคงตายในปากเลย อันนี้เสียงเซียมซีนะครับศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ เขาแหลมปู่เจ้า นี่ไง มาแล้วเนี่ยเจ้าลิงอ่ะ มันได้เวลามาแล้ว <laughs> ยิ้มหน่อยที่ยิ้มหน่อย อารมณ์ไม่ดีนู้นอีกตัวหนึ่งตัวนู้นพร้อมผอม เขาห้ามเอาอาหารให้ลิงเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาคงให้เป็นเวลาเนาะ อันนี้ก็ลงเขาแล้วนะครับท่านผู้ชม ใช้เกียร์ต่ำ use low gear